สวัสดีครับ จะพามารู้จักกับระบบที่กำลังเป็นที่จับตามองในวงการเทรดทองคำทั่วโลก นั่นก็คือ Turbo Mining Gold EA Copytrade ระบบที่ออกแบบมาเพื่อสร้างกำไรอย่างสม่ำเสมอ แม้ในตลาดที่ผันผวนที่สุด Turbo Mining Gold มีเอกลักษณ์ตรงที่ เทรดเฉพาะทองคำ XAUUSD สินทรัพย์ที่มีสภาพคล่องสูง และเป็นที่นิยมของนักลงทุนทั่วโลก เน้นเก็บกำไรระยะสั้นรายวัน ไม่ต้องรอข้ามเดือนข้ามปี มีมาสเตอร์คอยควบคุมพอร์ต ลดความเสี่ยงจากความผิดพลาด ระบบบริหารความเสี่ยงขั้นสูง ปรับขนาดล็อตตามช่วงเวลา หลีกเลี่ยงการชนข่าวแรง เพื่อป้องกันความผันผวนแบบไม่จำเป็น ตั้งเป้ากำไรเฉลี่ย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ต่อวัน เติบโตแบบต่อเนื่อง มั่นคง ลองคิดดูนะครับ ถ้าคุณเริ่มต้นด้วยทุนเพียง ร้อย ดอลลาร์ แค่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ต่อวัน ก็สามารถขยายพอร์ตได้แบบยั่งยืนในระยะยาว และนี่คือผลงานจริงที่ผ่านมา Turbo Mining Gold พิสูจน์แล้วว่า ระบบนี้อยู่รอดและสร้างผลตอบแทนได้แม้ในตลาดที่ผันผวน กรกฎาคม บวก ห้าสิบจุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ สิงหาคม บวก สี่สิบเอ็ดจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ กันยายน บวก สามสิบแปดจุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตุลาคม บวก สี่สิบสี่จุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ พฤศจิกายน บวก ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ธันวาคม บวก สามสิบเอ็ดจุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ มกราคม สองห้าหกแปด บวก สามสิบสามจุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ กุมภาพันธ์ บวก สามสิบสี่จุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ มีนาคม บวก สามสิบห้าจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมษายน บวก สามสิบสองจุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ พฤษภาคม บวก สามสิบแปดจุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มิถุนายน บวก สามสิบแปดจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ และกรกฎาคม บวก ยี่สิบห้าจุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สิงหาคม บวก สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ และสำหรับเดือนกันยายนนี้เพียง สิบเอ็ด วันแรก ระบบก็สร้างผลตอบแทนได้แล้วกว่า บวก สิบเจ็ดจุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โดยมีการเก็บกำไรรายวันอย่างต่อเนื่อง เช่น วันที่ หนึ่ง กันยายน บวก ศูนย์จุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ วันที่ สอง กันยายน บวก หนึ่งจุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ วันที่ สาม กันยายน บวก หนึ่งจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ วันที่ สี่ กันยายน บวก หนึ่งจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ วันที่ ห้า กันยายน บวก หนึ่งจุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ วันที่ หก กันยายน บวก สามจุดหนึ่ง สามเปอร์เซ็นต์วันที่ เก้า กันยายน บวก หนึ่งจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์วันที่ สิบ กันยายน บวก สามจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์และวันที่ สิบเอ็ด กันยายน บวก หนึ่งจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์นี่คือหลักฐานชัดเจนว่าระบบไม่เพียงแต่พูดแต่ทำได้จริง การแชร์กำไรก็โปร่งใส ชัดเจนครับ เพียง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้น คุณลงทุนในชื่อของคุณเอง ระบบเทรดในบัญชีของคุณเอง และคุณสามารถตรวจสอบผลลัพธ์ได้ตลอดเวลา ไม่ใช่แค่คำพูด แต่เรามีผลลัพธ์ยืนยันจาก Myfxbook สามารถติดตามผลงานได้ที่ลิงก์นี้เลยครับ it hey https colon forward slash forward slash bitfly forward slash turbomg สรุปสั้นๆก็คือ Turbo Mining Gold คือระบบที่เหมาะสำหรับนักลงทุนที่ต้องการความสม่ำเสมอ ความโปร่งใส และการเติบโตอย่างมั่นคงในตลาดทองคำ ถ้าคุณกำลังมองหาระบบที่พิสูจน์แล้วว่า สร้างกำไรได้จริง บริหารความเสี่ยงอย่างเป็นระบบ มีมาสเตอร์คอยควบคุม และสามารถติดตามผลงานได้โปร่งใส Turbo Mining Gold E A Copytrade อาจเป็นคำตอบที่คุณกำลังมองหา ลงทุนวันนี้เก็บเกี่ยวผลลัพธ์ในทุกวัน Turbo Mining Gold เพราะความมั่นคงสร้างได้ด้วยระบบที่พิสูจน์แล้ว